เอาละครับท่านผู้ชม คลิปวิดีโอสุดท้ายส่งท้ายปีนี้นะฮะ กับคอมเมนต์ชาวกัมพูชาที่พูดถึงการจัดงานส่งท้ายปีที่ประเทศไทยที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่กว่าทุกประเทศเพื่อนบ้าน โอ้โห ตั้งชื่อหัวข้อ อาจจะดูอลังการงานสร้าง แต่ที่เขาแสดงความเห็นกันนะครับ ก็ไปในทางนั้นจริงๆนะก็พูดถึงความยิ่งใหญ่นะครับ ที่มีการจัดงานขึ้นในประเทศไทย โดยคอมเมนต์บางส่วนก็บอกว่าการลงทุนจัดงานในไทยเรียกได้ว่ามันแสดงให้เห็นว่าคนน่ะนิยมออกมานอกบ้านมากๆเลย คือนิยมออกมานอกบ้านมากกว่าผู้คนในแถบเพื่อนบ้าน บางส่วนนะครับก็บอกว่าเพราะกำลังซื้อในไทยนะครับสูงกว่า ก็เลยทำให้คนน่ะสามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยออกมาเที่ยวได้พูดง่ายๆนะฮะ ความเห็นหนึ่งนะครับบอกว่า ไทยจัดงานส่งท้ายปีแต่ละทีเนี่ยอลังการ ถึงขนาดต้องตั้งคำถามเลยว่าเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ในที่นี้หมายถึงภาคเอกชนแหละ ภาคเอกชนเอาเงินมาจากไหนมาจัดงานได้ใหญ่โต ทั้งผู้สุดหรูอลังการ ไหนจะมีอันนี้พ่วงไปถึงวันคริสต์มาสด้วยนะครับ ที่มีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆอยู่ตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าตามสถานที่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มีการตกแต่งแสงสีเสียงเต็มรูปแบบในหลากหลายสถานที่ในแต่ละเมือง ไม่ได้แค่เมืองใหญ่เท่านั้น จัดพร้อมกันทั่วประเทศด้วยเมืองเล็กเมืองใหญ่เต็มไปหมดเลย กรุงเทพเชียงใหม่พัทยาเนี่ยใหญ่โตอยู่แล้ว แต่ทึ่งไปกว่านั้นก็คือตามเมืองเล็กๆก็ยังมีงานใหญ่โตกันหมดเลย ซึ่งก็มีคนก็มาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าอย่าว่าแต่งานของภาคเอกชนที่จัดได้อย่างใหญ่โตตามเมืองต่างๆเลยเอาระดับบ้านเรือนของผู้คนก็ได้ คุณสังเกตเลยถ้าคุณเดินทางในช่วงปีใหม่ในประเทศไทยหรือว่าเดินทางเข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ คุณจะเห็นว่าบ้านเรือนของผู้คนนั้น แม้แต่ผู้คนเองก็ลงทุนจัดตกแต่งงานในบ้านของตนเอง พูดง่ายๆก็คือมีการจัดแสงไฟอะไรต่างๆ มีแสงสีเสียงเต็มรูปแบบด้วยเช่นกันในระดับบ้านเรือนของผู้คนภาษาอะไรกับภาคเอกชนที่มีทุน คือในประเทศไทยนะมีธุรกิจใหญ่ๆมากมายที่สามารถจัดงานในสเกลที่ใหญ่โตได้ในทุกๆเมือง เรื่องนี้อันที่จริงก็เกิดขึ้นในเวียดนามมากขึ้นในยุคหลังๆ เวียดนามในเมืองที่คนหนาแน่นขึ้นหน่อยเนี่ยก็มีการจัดงานสไตล์คล้ายๆกับไทยนี่แหละ แต่ทีนี้คุณกำลังมองเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในประเทศที่อาจจะประชากรน้อย หรือว่าเป็นประเทศที่เล็กกว่าพัฒนาน้อยกว่า ดังนั้นความคึกคักสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เอาเวียดนามไปสู้กับไทยเลย อย่าพูดถึงเปรียบเทียบกับประเทศข้างเคียงยังไงก็สู้ไม่ได้ อื้อหือ อันนี้ก็วนไปเทียบกับเวียดนามซะแล้วนะครับ คือเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยก็มีเหมือนกันนั่นแหละ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่า ไอ้เรื่องของการจัดงานจัดอีเวนต์ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะเด่นทางด้านนี้อยู่แล้ว อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในไทยมีบริษัทจัดอีเวนต์มากมายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็ทำสิ่งนี้ได้มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าทางฝั่งเวียดนามเยอะ เวียดนามน่ะแม้ว่าจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมคิดว่าความเป็นมืออาชีพความเชี่ยวชาญ หรือพูดง่ายๆความเซียนว่างั้นเถอะทำมาบ่อยทำมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วเนี่ยแบบประเทศไทย คือไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะเวียดนาม คุณไปดูที่ประเทศไทย เวียดนามนี่มีทั้งพลุทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่านึกว่ามีบริษัทรับจุดพลุเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้ว มันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพหรือพัทยาอีกต่อไป การจุดพลุเองเกิดขึ้นในหลายๆส่วนของประเทศ จะทำให้ผมคิดนะว่านี่ประเทศไทยมีบริษัทรับจุดพลุมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ คือมีแบบนี้แทบทุกที่แล้ว ที่ผมต้องพูดถึงเรื่องพลุเนี่ยเพราะเป็นสิ่งที่ผมสนใจ มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำกันง่ายๆนะ แต่ประเทศไทยเรียกได้ว่าจัดงานที่ไหนก็มีพลุที่นั่น อืม อันนี้ก็แซวมานะครับว่าจัดงานที่ไหนมีพลุที่นั่นเลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าประเทศอื่นๆอย่าว่าแต่ประเทศที่พัฒนาน้อยกว่าไทยเลยเอาพัฒนามากกว่าไทยก็ได้ ประเทศที่พัฒนามากกว่าไทยหรือว่ามาเลเซียเองยังคงเรียบง่ายมากกว่านี้นะคือไม่ได้เอาคึกคักกันแทบทุกเมือง ประเด็นคือประเทศไทยเนี่ยชอบจัดงานอยู่แล้วความสนุกความสนุกสนานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้ก็เป็นในแถบเพื่อนบ้านเหมือนกันนะแต่ถ้าว่ากันตามตรงมันติดเรื่องเงินทุนนี่แหละมันไม่สามารถที่ไปทำให้ทุกเมืองมีความคึกคักแบบนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องของประชากรอย่างเดียวอย่างในกัมพูชานะมีประชากรที่มากเพียงพอที่จะไปจัดงานคึกคักได้ แต่ผมคิดว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกำลังซื้อของผู้คนการที่ดึงดูดให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยออกมาใช้เงินออกมาเที่ยว มันเป็นอะไรที่ยากกว่าไทยในไทยอยู่ในระดับที่คนใช้เงินกันเยอะในช่วงเทศกาลดังกล่าวดังนั้นแล้วการเฉลิมฉลองก็สามารถทำได้อย่างยิ่งใหญ่มากกว่าคนออกมาใช้เงินมากกว่าคนไทยเองนั่นแหละเป็นนักท่องเที่ยวในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่า นั่นเป็นวิถีชีวิตที่ฉีกหนีออกไปจากโลกยุคก่อนแล้วเราจะเริ่มเห็นจุดตัดทางวัฒนธรรมอย่างชัดเจนแน่นอนในอดีตอาจจะมีวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมร่วมแต่คุณเริ่มจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอเป็นยุคสมัยใหม่ประเทศไทยเริ่มสร้างมาตรฐานที่แตกต่างออกไป ถ้าบันทึกผ่านไปร้อยปีนี่ผมบอกได้เลยว่าผ่านไปร้อยปีคนร้อยปีข้างหน้าพูดถึงนี่ไทยไม่เหมือนกัมพูชาแน่นอนเพราะมันเห็นได้ชัดถึงวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบันที่ประเทศไทยไม่ได้เหมือนกัมพูชาแล้ว ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับครับบอกว่าผมกลับคิดว่าส่วนหนึ่งประสบการณ์การไปเที่ยวช่วงเทศกาลแบบนี้ในประเทศไทยให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมได้มากกว่านะ ตรงกันข้ามในกัมพูชาถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่จริงๆก็คงจะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความคึกคักอะไรมากนักแต่ในช่วงเทศกาลของไทยคุณเลือกแบบสุ่มๆเมืองได้เลยคุณอยากจะไปที่เมืองแห่งไหนหรือคุณอยากจะเที่ยวที่เมืองแห่งไหนในประเทศไทยก็สามารถทำได้เลือกได้ทุกที่มีความคึกคักได้ในหลายๆเมืองเห็นได้ชัดอีกเรื่องนึงว่าคนไทยชอบในด้านของการแสดงสดมากๆจะเห็นได้ว่าช่วงปีใหม่ที่ไรเนี่ยมีการแสดงสดจากดนตรีไม่ว่าจากที่ไหนบ้างคือเห็นได้หมดเลยไม่ใช่แค่การเปิดเพลงเท่านั้นแต่เวียดนามผมยังเห็นคนเวียดนามชอบร้องคาราโอเกะมากกว่าที่จะไปจ้างวงดนตรีมาแสดงดนตรีตามพื้นที่ต่างๆแต่ประเทศไทยเรียกได้ว่าเข้าใกล้ปีใหม่ที่ไรมีเวทีตั้งอยู่แถวบ้านคุณแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าการจัดการปีใหม่ของไทยตอนนี้ยุคนี้ปัจจุบันคนนี้นะครับก็ไม่รู้ไปวิเคราะห์เห็นมิติไหนมานะครับเขาบอกนะครับว่า คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิงละถ้าเป็นแค่เรื่องของความบันเทิงอย่างเดียวในเวียดนามหรือว่าประเทศไหนๆก็จัดได้ แต่ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นมากกว่าก็คือคนไทยค่อนข้างจะให้ความร่วมมือกับเทศกาลที่จัดขึ้นในพื้นที่ของพวกเขา ไม่รู้ว่าเป็นความร่วมมือโดยธรรมชาติหรือว่าอะไรยังไงนะแต่คนไทยนั้นมักจะออกไปร่วมเทศกาลมากกว่านี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่สงกรานต์ละเกิดขึ้นตั้งแต่สงกรานต์เกิดขึ้นตั้งแต่ลอยกระทงละหรือว่าเทศกาลทางศาสนาอะไรต่างๆคุณจะเห็นได้เลยว่าประเทศไทยนี่คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนแบบโดยไม่ตั้งใจที่แบบว่าคนจะออกไปร่วมเทศกาลต่างๆที่เกิดขึ้น เห็นได้เลยว่าทุกคนจะออกมาฉลองกันทั้งเมือง คือต่อให้ไม่ออกไปฉลองในตัวเมืองก็อาจจะฉลองอยู่บ้านของตนเอง คือเป็นอะไรที่พร้อมใจกันมาก ผมคิดว่ามันพร้อมใจมากกว่าเพื่อนบ้าน ขณะที่เพื่อนบ้านอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับตัวเทศกาลขนาดนั้น อย่างคริสต์มาสที่ผ่านมา เห็นได้ชัดเลยว่าคนไทยเอาแม้กระทั่งคริสต์มาสซึ่งเป็นเทศกาลในระดับโลก คนไทยจริงจังแม้กระทั่งคริสต์มาส แต่ว่าเพื่อนบ้านบางทีคริสต์มาสนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกพูดถึงอะไรกันมากมาย ยิ่งไปดูพื้นที่ชนบทนี่ไม่มีใครมาตื่นเต้นอะไรกับคริสต์มาสเลย แต่คนไทยเรียกได้ว่าน่าจะสั่งต้นคริสต์มาสเอาไว้ที่บ้านแล้วหรือไม่ก็ชุดซันตาคลอสเอาไว้ให้ลูกๆหลานๆแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยอยู่ณตอนนี้ โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าส่วนหนึ่งมาจากพื้นฐานที่คนไทยเปิดรับวัฒนธรรมที่หลากหลายด้วย คือเอาจริงๆนั้น New Year เนี่ยการจัดงาน Happy New Year มันเป็นวัฒนธรรมที่มาจากตะวันตกซะด้วยซ้ำคือมันไม่ได้เกิดขึ้นในแถบนี้เลย คือถ้าจะจริงจังเนี่ยก็ไปปีใหม่ไทยอะไรแบบนั้นจะเหมาะสมมากกว่าเพราะนั่นคือวัฒนธรรมของไทยจริงๆ แต่ว่าคนไทยเนี่ยสนใจวัฒนธรรมแล้วก็เปิดกว้างให้กับวัฒนธรรมที่มาจากโลกภายนอก พวกเขาพร้อมต้อนรับนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไร ทึ่งไปกว่านั้นก็คือในช่วงฮาโลวีน ฮาโลวีนนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเมืองไทยเลย แต่ว่าเมืองไทยนี่มีการจัดงานฮาโลวีนใหญ่โตหลายๆพื้นที่ของตัวเมืองด้วย เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก คอมเมนต์มาครับตอบกลับในแง่ของการจัดงานใหญ่นะฮะก็บอกว่า แน่นอนว่าการจัดงานใหญ่แบบนี้นะมันต้องใช้เงินเยอะมหาศาลเลย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะภาคเอกชนก็บิวด้วยมีกำลังที่จะจัดได้ คือถ้าไม่มีใครบิวให้มันน่าไปหรือว่ามีสถานที่ที่ดึงดูด อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะ คนก็อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นกระแสอะไรมากมาย แต่ทีนี้พอมีสถานที่ใดอยู่ในตัวเมืองจัดงานขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าเป็นอะไรที่ดูจริงจังมากขึ้นจากที่มันไม่มีอะไร จากที่คนจะอยู่แต่บ้านเฉยๆแต่พอมีสถานที่ที่จัดงาน ก็จะมีคนไปร่วมงาน ทีนี้ในมุมของคนไปเที่ยวเอง ก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลย แล้วก็ช่วยเศรษฐกิจดีมากๆ สังเกตได้เลยว่าร้านอาหารธุรกิจอื่นๆก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะจากการจัดงานเหล่านี้ ผมคิดว่าไทยนะรู้วิธีกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า และเอาจริงเอาจังทางด้านนี้มากกว่า ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับทางภาครัฐไหมที่อาจจะสนับสนุนทางด้านนี้ ในเรื่องของการที่ทำให้มันมีผลพลอยได้ประโยชน์ในด้านอื่นๆทางด้านเศรษฐกิจไปด้วย ในด้านของร้านอาหารอย่างที่ผมได้บอกไปขายดิบขายดีแน่นอนในช่วงปีใหม่ถ้ามีคนไปเยอะๆธุรกิจอื่นๆก็ได้ประโยชน์ไปอย่างที่ได้บอก ซึ่งเรื่องนี้มันต้องผ่านการวางแผนในระดับที่ใหญ่มากกว่านั้น มันไม่ใช่แค่ปล่อยให้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ตรงกันข้ามประเทศเพื่อนบ้านบางทีอาจจะไม่ได้ถึงขั้นมาวางแผนเศรษฐกิจว่าอ่ะปีใหม่จะต้องจัดหนักจัดเต็มอย่างนั้นอย่างนี้มีงานนั้นงานนี้ คือไม่ได้มีในมิตินี้เลย คนนี้นะครับก็พยายามพูดให้เห็นภาพว่าเอาเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับในพื้นที่แน่นอน ภาครัฐในพื้นที่หน่วยงานในท้องถิ่นอะไรแบบเนี้ยมีส่วนสนับสนุนนะครับที่ทำให้งานอะไรต่างๆ เหล่านี้ความคึกคักเหล่านี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอย่างเดียวนะมันไม่ได้เป็นธรรมชาติหรอก ก็บอกว่าทุกอย่างนะผ่านการวางแผนมาแล้ว ซึ่งหลายๆคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าก็ควรจะทำตามไทยได้บ้างนะอย่างน้อยๆก็เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆพ่อค้าแม่ค้าในขายดิบขายดีเลยในช่วงเทศกาลแต่ที่ผมทึ่งไปมากกว่านั้นก็คือการที่ไทยไปจัดงานได้พร้อมกันทั่วประเทศแบบนี้มาแสดงให้เห็นถึงการจัดการวางแผนมาเป็นอย่างดีมาก มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรอกผมก็ยืนยัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณเอง การจัดการทรัพยากรบุคคล การจัดการวางแผนการจราจรอะไรทุกอย่างนะมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะ คือมันรวมไปถึงการวางแผนการจราจรเลยทีเดียว และบอกตามตรงว่าคือถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็จัดงานแบบนี้แล้วดึงดูดคนมาเที่ยวได้จริงนะ มันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอนในแง่ของการจราจรลองนึกภาพว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่ชนบทสามารถเข้ามาเที่ยวเข้ามาร่วมเทศกาลอะไรต่างๆที่อยู่ในเมืองได้ เกิดความวุ่นวายแน่นอน เพราะว่าในด้านของการวางแผนการจราจรเอง บ้านเราก็อาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้น แต่ประเทศไทยน่าจะมีบทเรียนแล้วก็ได้เรียนรู้จนผ่านเวลามาจนเป็นอย่างที่เห็นแหละมันไม่ได้เริ่มต้นขึ้นไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่เกิดขึ้นมานับ สิบยี่สิบ ปีแล้วไอ้เรื่องความบูมความคึกคักของเทศกาลเนี่ย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่ายิ่งเมืองยักษ์ใหญ่เมืองท่องเที่ยวของไทยแม่คุณเอ้ยงานปีใหม่ของไทยนี่เรียกได้ว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนมากมายจากทั่วโลกเลย คือไม่ได้กะเอาแค่คนในพื้นที่หรือว่าคนในภูมิภาคนี้แหละแต่การดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างชาติอย่าลืมว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ การเป็นเมืองชั้นนำทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลกงานปีใหม่ของไทยจึงถูกสร้างมาเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดให้ผู้คนเข้ามา หลายๆคนนะผมเห็นนะต่างชาติไปฉลองที่เมืองไทยเพราะมองว่าจัดงานได้ใหญ่กว่าแสงสีเยอะกว่าแล้วก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยเป็นประเทศที่พร้อมเปิดรับและเฉลิมฉลองกับทุกๆเทศกาลไม่ได้กะเอาแค่เทศกาลในท้องถิ่นอย่างเดียวเท่านั้น ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวถึงเรื่องการที่เมืองไทยนะครับเออาก็จุดพลุกันยิ่งใหญ่เลยนะฮะในงานอะไรต่างๆโดยความเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโอ้โหบางทีผมก็รู้สึกนะว่าพลุไทยเนี่ยบางทีจุดทีเนี่ยกะเอาถึงดวงจันทร์แล้วมั้งเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนมาทำกันเยอะแยะขนาดนั้นจุดพลุเนี่ยมันใช้ตังค์นะเหมือนละลายเงินเล่นเลยแต่ว่าเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในหลายเมืองและเล่นกันแทบทุกงานบางทีในระดับอบตระดับชุมชนเล็กๆก็ยังมีพลุประจำหมู่บ้านเลยผมก็นั่งคิดๆดูนะว่าถ้าในระดับชุมชนในกัมพูชาคือถ้าจะจุดพลุแบบนี้ได้ในช่วงปีใหม่เนี่ย คือมันต้องออกเงินกันเลยเราถึงจะมีพลุแบบนั้นไปจุดที่หมู่บ้านในช่วงปีใหม่ได้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเอาพลุจากจีนก่อนไหมล่ะคุณไปเดินหาซื้อเอาได้เลยคุณเอาไปจุดได้เลยอยู่ที่หน้าบ้านคุณตอนแรกผมก็ไม่อึ้งหรอกนะถ้าจะบอกว่าในภาคเอกชนแบบว่ามีการจุดพลุจุดอะไรอลังการงานสร้างแต่ถ้าบอกว่าระดับชุมชนจุดได้นี่อันนี้เวอร์ไป แต่บางคนนะครับก็เข้ามายืนยันว่าระดับชุมชนนี่แหละทำได้ผมเห็นตั้งแต่งานลอยกระทงแล้วแม้กระทั่งลอยกระทงงานวัดเฉยๆเนี่ยยังจุดพลุได้เลยไม่เชื่อคุณลองไปดูแถวสุรินทร์ไปดูแถวบุรีรัมย์ก็ได้ตามชนบทเนี่ยก็ยังมีการจุดพลุตามชุมชนต่างๆได้คิดดูแล้วกันขณะที่บางคนนะครับถึงกับยอมรับเลยนะครับว่า สำหรับคนมีเงินในกัมพูชาเองนะผมคิดว่าหลายๆคนนะไม่ต้องจองตั๋วไปยุโรปหรอกเขาไม่ไปแล้วยุโรปถ้าจะไปดูเทศกาลปีใหม่เนี่ยไปดูที่เมืองไทยแทนคนมีกระตังเวลาอยากไปเที่ยวแล้วก็ไปเมืองไทยแหละสนุกเหมือนกันเลยแต่แตกต่างกันตรงที่มันอลังการกว่าเยอะ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกนะฮะว่า ผมก็สงสัยอย่างหนึ่งนะว่าจัดงานใหญ่ได้ขนาดนั้นมีคนไทยจำนวนไม่น้อยยังคงทำงานอยู่อย่างนั้นเหรอพวกเขาไม่กลับบ้านอย่างนั้นเหรอเพราะไม่เช่นนั้นก็คงจัดงานแบบนั้นไม่ได้ถูกไหมซึ่งก็มีคนแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่าเอาจริงในไทยในอุตสาหกรรมอะไรต่างๆยังคงเดินต่อไปอย่างช้าๆอยู่นะแม้ว่าจะมีการหยุดหรือว่ามีคนที่กลับบ้านแล้วก็ปิดทำการไปแต่ว่าในประเทศไทยยังมีคนจำนวนไม่น้อยก็ยังทำงานในช่วงเทศกาลดังกล่าวอยู่ด้วย ผมอยากพูดถึงเรื่องพลุในต่างจังหวัดอยู่บ้าง เรื่องนี้ผมเคยเห็นนะว่าในหมู่บ้านเล็กๆในไทยก็ยังมีพลุเป็นของตัวเอง แล้วก็มีการซื้อพลุมาจุดด้วย แม้กระทั่งในหมู่บ้านเล็กๆก็ตาม ผมคิดว่าในกัมพูชาทำแบบนั้นในหมู่บ้านเล็กๆไม่ได้ก็เพราะว่าครัวเรือนไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่เอาจริงๆถ้าดูระดับครัวเรือนในไทยบวกกับกำลังซื้อของคนไทยที่สูงกว่าคนกัมพูชาสูงกว่าคนเวียดนาม นั่นก็เลยทำให้สามารถที่จะทำอะไรแบบนั้นได้ ลงทุนกับงานอะไรต่างๆของตนเองได้ ครัวเรือนในไทยแต่ละเมืองแต่ละชุมชน แม้แต่ชุมชนเล็กๆ ก็มากพอที่จะจัดงานแบบนั้นได้อยู่แล้วก็เป็นธรรมดา ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีทุกชุมชนจัดงานปีใหม่และขนาดนั้นนะถ้าเป็นสงกรานต์นี่ผมพอจะเข้าใจได้ แต่อย่างไรก็ตามผมทึ่งในแง่ของการตั้งด่านตรวจมากกว่า คือเหมือนกับว่ามีศูนย์ช่วยเหลือกับผู้เดินทางอะไรประมาณนั้นเลย คือมีแบบนั้นอยู่ทั่วประเทศไม่ใช่แค่ถนนสายหลักอย่างเดียว ผมชอบแบบนี้มากๆเลยให้ความรู้สึกปลอดภัยกับการเดินทางดี ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับ ก็บอกว่าก็เพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมันเป็นช่วงวันอันตรายต่างหากในการขับขี่บนท้องถนน พวกเขาเลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะต้องมีด่านตรวจสักหน่อย นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ จริงๆมันไม่ปลอดภัยซะด้วยซ้ำบนท้องถนน ก็เลยต้องมีอะไรแบบนั้นคอยให้บริการ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าที่ตลกก็คือเอาจริงนั้นเรามานั่งพูดถึงเรื่องพลุกันเนี่ย แต่ผมก็สังเกตว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้ดูตื่นเต้นกับพลุอะไรแล้วโดยเฉพาะถ้าไม่ได้ใช่พลุที่มันยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆนะ คนไทยก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้วณตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นจนเบื่อในทุกๆปีแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นที่กัมพูชานะผมคิดว่าป่านนี้เนี่ยคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปกันจน memory เต็มแล้ว แล้วก็ไอ้พลุระดับชุมชนที่หลายๆคนกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือตามหมู่บ้านต่างๆก็ยังจุดพลุได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เฉยๆสำหรับคนไทยไปแล้ว อาจจะเป็นของเสริมทำให้บรรยากาศของงานดูมีสีสันมากขึ้นเฉยๆ คือพวกเขามองแค่นั้นนะไม่ได้มานั่งพูดถึงเรื่องพลุกันเลย และสำหรับเรื่องนี้ที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับปีนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีความสุขในช่วงส่งท้ายปีนะครับ เข้าปีใหม่ก็อย่าลืมมารับชมกันต่อในคลิปถัดไปในวันปีใหม่ด้วยนะครับมาเจอกันปีหน้าอีกทีนะและสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับ และก็อย่าลืมนะครับฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วย เสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาว ผ้าห่ม เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อากาศหนาวๆช่วงปีใหม่ ก็ดูที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ก็ขอให้สุขสันต์ในช่วงเวลาของวันปีใหม่ครับ เจอกันปีหน้าครับ สวัสดีครับ